อ๋อเปียกอีกแล้วบ่ ไปกวาดน้ำกัน
ไม่จังแต่อันนี้
ไปตักน้ำออกจากอัน อ่างเล่นน้ำไป เออล่างเอาสีใส่สีใส่หมองนี้สีใส่หมองนี้เนี่ยเนี่ยหมองดินไม่ไร สีใส่เออนั่นแหละเออยายกวด เออเก่งเก่ง เก่งเก่งเก่งเลย ฝนตกพวกมึงเนี่ยเอาน้ำมาใส่ ล้างไปไปล้างฉีกแบกมันมันสิบด มันสิใส่ว่าได้ พอละ นี่พอละ
คอยเอง
เอาแค่นี้เสร็จแล้วลูกพอเอาไปโน่นเอาไปโน่นเอาสายยางไปโน่น เออ เขาทำกิจกรรมตอนเช้าก่อนนะคะ สวัสดีนะคะสวัสดีตอนเช้าค่ะ สวัสดีตอนเช้าวันอาทิตย์ ฝนตกพวกมึงเนี่ยพี่น้องเอ้ย เปียกเบิดของ มันก็เป็นตะตกตะเวน พวกน่ะอู้หลานปล่อยหูบอกกูล่ะ
มันตัวล้างนูนะ
อะไรนะลูก
กวาดบ้านก่อน
จ้า น้องเพชรกวาดเลยลูกน้องเพชรกวาดเลย น้องเพชรกวาดเลยค่ะ บอกยาแต่มาเบิ้งหมอลำซิ่งเลยยา ยาไอ้ยา ต้องหมอลำซิ่งเลยมือแรงกับสีเมียขอนแก่น เพราะว่าเมียหอดให้ได้พ่อลูกเด้อเพราะว่า อรดีว่า จะได้เมียตัวมือแรง เอาเอายายคิดใส่กันแล้วลูก เฮ้ย ยังเนี่ย จะตายเลย ขี่กับแก้ม เกี่ยมตาย ล้างกระติกเอาน้ำใส่กระติกขยายนั่น โอ้ย เก็บหน้าบ้านกัน ต้นมะคุ้งกับคูนว่าฝนตกแห้งสักเลย เอาล่างคันนี้ชอบไหม เอาล่าง อะไร ไหน อะไรกัด มดแดง <laughs> มดแดงน้อยกะล่างล่างคันนี้ล่างที่ดินออกเนี่ยนะเพื่อ ล่างล้ออ่าล่างล้อมัน
นั่งออก ไปขี่ไหม ไปขี่ไหม ไปขี่ไหมเยอะเยอะไปขี่ด้วยไหมนี่ ไปแล้ว
ขยะย้าย
ใส่น้ำหน่อยใส่น้ำหน่อยจ้าใส่น้ำ
นี่หอดอันนี้บ้างไง เนี่ย กดจี้ไก่ แม่กอกไก่ เขานั่งเขาเจ้านั่งปาร์ตี้กันนี่นี่เมื่อคืนนี่แม่กอกแจ็คโต แล้วมาทูใส่มือยาย ยาห่วย อ้าวมันยังเข็ด เมื่อแม่งขันเล่นน้ำ มักกินอะไร
ลูกว่า
มันหนาวเด้มันหนาวเด้มันหนาวเด้ตะเศร้าอ่ะ
ลูกา ลูกา
มาย้ายอีกก่อนมาย้ายก่อน
ลูกา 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 กลับบ้าน ลูกา ลูกา ลูกาจ๋า กลับบ้าน เนี่ย มาดูสิ
คอยดูสิ คอยดูสิ อะไรอะลูก คือเยี่ยมตาย เน่าแล้ว เน่าแล้วเยี่ยม
ขนมเค้กเค้ก
ที่ล่างเฮียน เอิ้นว่าล่างเฮียน
นี่นี่
ไหนลูก
แม่นี่ไง
อ่า
อืม พอยาย ใช่ใช่ใช่
เอารองเท้ามาเอารองเท้ามานั่นหน่อยเร็ว เอารองเท้ามาล้างหน่อยรองเท้าตา รองเท้าตามาล้างหน่อย เอามา มาหมดทั้งคู่เลยเอามาหมดของยายด้วยเออมา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมาก
ข้าด้วย ข้าด้วยจ้า
อุ้ยแมงแมงอะไรน่ะนั่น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  อย่าไปจับมันนะมันจะกัดนะ เพชรอะกลัวอะไรหน่อยน้องเพชรอะ มวยมวยบาหยาดอย่างแนวเลย กัดได้น่ะ อันลามันจะกัดจะไปใกล้มันเนอะ โน่นโน่นไปตักน้ำคุณน่ะในอ่างคุณถึงแล้วคุณ คุณน่ะ เอาเอาถังน่ะเอาถังไปตักน้ำไป น้องเพชร เอาถังน่ะถังน่ะถังขาวๆไปตักน้ำอยู่นี่อันมองหันทิ้งเร็ว อ่าไปตักทิ้งให้หมดเลยนะ ไม่ให้เหลือเลยนะ โน่นโน่นโน่นไปตักน้ำคุณน่ะคุณน่ะไปตักอยู่ในอ่างคุณทิ้งเร็ว ไปไป ไปค่ะ ตายยังไปจับมันนะลูกนะ เออมันจับไปจับมันนะคะ มามามาหนูยายจะบอกมา มาเอาไปนี่เอานี่ไป เอานี่เอานี่ไป นี่ไปนี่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 เนี่ยเนี่ยมาเอาน้ำตรงนี้ทิ้งเนี่ย เอาตักทิ้งเนี่ย ตักทิ้งเลย ไปตักทิ้งนะ ตัก ทิ้งเลยนะ
อะไรน้องน้องเพียสิ่งนี้เอง แล้ว
จ้า
ก็น้องเพียเนี่ย
อ่า ทิ้งเลยตักทิ้งเลย นี่มาเอาถังนี่เนี่ยเอาถังนี่เอา เอา เดี๋ยวพลอย พลอยมาเอาถังนี้
น้องเพชรทำไงอ่ะ
หลายแผล
ละลายละลาย
ตลอดไป อ่าตักทิ้งเลย ทิ้งออกให้หมดเด้อ
หน่อย เปียก
โอ้
เปียกเลย
เปียกเลยเด้อระวังมือน้ำเด้อ
ตาผมนะแม่
เออระวังมือน้ำเนี่ย ระวังมือน้ำ ระวังมือน้ำระวังมือน้ำ ญาติน้ำเลย อย่าบ่ญาติหยังหลาย บอกให้ไปเล่นไปเทน้ำก็ไปเล่นน้ำกับพี่น้องเลย มันนี่แพมเพิร์ดก็จังสีล้นเนาะ ยายถอดแพมเพิร์ดให้ก่อนเร็ว แพมเพิร์ดมาถอดก่อนเร็ว เอาถอดแพมเพิร์ดก่อนเร็ว มันหนัก ระวังลื่นนะ ลื่นด้วยนะคะเก็บไว้กัน ที่เหรอ ไม่ใช่นะ ก็บอกผู้งามก็รอกันหัก ของอ่ะหนักไปนี่แล้ว